ส่วนช่วงนี้ค่ะจะพาไปรายการปิดฉากการแข่งขัน Sprite Music Contest นะคะสองพันยี่สิบห้าปลุกพลังฝันเยาวชนสู่เส้นทางดนตรีมืออาชีพค่ะ ซึ่งทางวง บี ไฟ ค่ะ ทีมร่วม ห้า โรงเรียนจังหวัดภูเก็ตค่ะ ได้คว้าแชมป์ Sprite Music Contest สองพันยี่สิบห้า ครองถ้วยเกียรติยศและก็ทุนการศึกษา พร้อมทริปแลกเปลี่ยนประสบการณ์ทางดนตรีสุด Exclusive ค่ะ นี่ค่ะ ปิดฉากการแข่งขันอย่างยิ่งใหญ่และก็สมศักดิ์ศรีเลยนะคะสำหรับการประกวดวงดนตรีมัธยมศึกษา Sprite Music Contest สองพันยี่สิบห้า ครั้งที่ สิบเก้า โดยวง บี ไฟ จากทีมโรงเรียนได้แก่ไม่ว่าได้แก่โรงเรียนภูเก็ตวิทยาลัย สตรีภูเก็ตขจรเกียรติศึกษา ดาวรุ่งวิทยา แล้วก็ Head Start International School จังหวัดภูเก็ตเขาได้โชว์ศักยภาพทางดนตรีอันโดดเด่นค่ะ ก็เลยคว้าแชมป์ไปครองได้สำเร็จพร้อมรับถ้วยเกียรติยศทุนการศึกษาหนึ่งแสนบาทน้องด้า
อืม
แล้วก็ยังไม่พอนะ ยังมีทริปแลกเปลี่ยนประสบการณ์ทางดนตรีสุด exclusive กับสถาบันชั้นนำของประเทศค่ะ บรรยากาศการประกวดในรอบชิงชนะเลิศเนี่ยก็เต็มไปด้วยความคึกคักแล้วก็สนุกสนานท่ามกลางเสียงเชียร์แล้วก็กำลังใจจากเพื่อนๆครอบครัว แล้วก็ผู้ชมว่าพันคน โดยได้รับเกียรติจากนายวิทยาจันเสนารองผู้ว่าราชการจังหวัด songkhla เป็นประธานในพิธีค่ะ รวมด้วยคุณดำรงรัก อภิบาลสวัสดิ์รองประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายปฏิบัติการอาวุโส บริษัทหาดทิพย์จำกัดมหาชน พร้อมด้วยผู้บริหารจากภาครัฐ และก็เอกชนที่มารวมให้กำลังใจเยาวชนที่เซ็นทรัลหาดใหญ่ชั้นห้าหรือว่าหาดใหญ่ฮอลล์จังหวัด songkhla นั่นเองค่ะ
การประกวดวงดนตรี Sprite Music Contest นะคะจัดขึ้นต่อเนื่องทุกปีค่ะเพื่อเป็นการสนับสนุนเยาวชนให้มีพื้นที่แสดงความสามารถอย่างสร้างสรรค์สร้างความมั่นใจ แล้วก็พัฒนาศักยภาพทางดนตรีอย่างมืออาชีพโดยการแข่งขันในปีนี้เนี่ยเขาจัดขึ้นภายใต้คอนเซปต์กล้าฝันกล้าลุยให้นักเรียนมัธยมศึกษาที่มีอายุ สิบสามถึงสิบเก้า ปีได้แสดงพลังทางดนตรีอย่างเต็มที่โดยมีวงดนตรีสมัครเข้าร่วมจำนวน แปดสิบเก้า วงจากทั่วประเทศเอ่อขออภัยค่ะจากทั่วภาคใต้เลยนะคะ
อืม
ชิงทุนการศึกษารวมเนี่ย สองแสนหกหมื่น บาทรองประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายปฏิบัติการอาวุโสบริษัทห้าทิพย์จำกัดมหาชนก็เปิดเผยค่ะว่าจากการคัดเลือกอย่างเข้มข้นคณะกรรมการได้เฟ้นหาสิบห้าวงดนตรีที่โดดเด่นที่สุดเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศในรูปแบบมินิคอนเสิร์ตโดยแต่ละวงก็ได้โชว์อย่างเต็มศักยภาพพร้อมใช้เพลงประจำโครงการที่แต่งขึ้นเพื่อการประกวดในครั้งนี้โดยเฉพาะในเชิงผลงานเพลง Into the Light นอกจากนี้ค่ะบรรยากาศก็ยังเต็มไปด้วยสีสันจากมินิคอนเสิร์ตสุด exclusive ของศิลปิน ดีซีกันที่รวมกับนาราที่มารวมกันสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้เข้าประกวดค่ะ
อืม
สำหรับไฮไลท์ของการประกาศผลรางวัลนอกจากถ้วยเกียรติยศและก็ทุนการศึกษาแล้วแชมป์ปีนี้ค่ะยังได้รับสิทธิ์ในการเข้าร่วมทริปแลกเปลี่ยนประสบการณ์ดนตรี ณคณะดุริยางคศาสตร์มหาวิทยาลัยศิลปากรกรุงเทพมหานคร ซึ่งการแข่งขันในครั้งนี้จะไม่เพียงปลุกพลังสร้างสรรค์และก็ความกล้าฝันให้กับน้องๆ แต่ว่ายังเป็นการเป็นก้าวสำคัญในการสร้างศิลปินรุ่นใหม่ให้มีคุณภาพ เพื่อรวมขับเคลื่อนวงดนตรีไทยต่อไปในอนาคตอีกด้วยค่ะ
ฟันผือมารือค่ะในปีหน้าเนี่ยนะโครงการก็ยังมีการเปิดกว้างให้น้องๆมัธยมนะคะได้โชว์ความสามารถอีกคนนะคะ เตรียมตัวฟอร์มวงให้พร้อมแล้วก็ค่อยมาพิสูจน์พลังฝันแล้วก็ความสามารถไปด้วยกันค่ะใน Sprite Music Contest สองพันยี่สิบหก นะคะทุกคนสามารถติดตามข่าวสารและก็การเปิดรับสมัครได้ที่ Facebook Fanpage Sprite Music Contest นั่นเองนะคะนี่